พุทธศักราช2,566ขา้าพเจ้าขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมาอมหนวยพรแก่ทุกๆท่านให้มีความสุขกายสุขใจมีสติปัญญาแจ่มใสและเข้มแข็งตลอดจนสุขภาพ ที่แข็งแรงประสมแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันคนไทยเรานั้นมีน้ำใจไมตรีต่อกันใฝ่ใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเสมอมาไม่ว่าจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเราคนไทย ก็ต่างพร้อมจะร่วมมือร่วมใจกันปัดเป่าบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลให้กำลังใจปลอบโยนซึ่งกันและกันเพื่อให้ความทุกข์ยากนั้นผ่อนคลายและบรรเทาลงการที่เราทั้งหลายสามารถร่วมมือร่วมใจ รับมือกับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของโรคระบาดหรือเหตุการณ์ภัยพิบัติใดๆที่เกิดขึ้นเราคนไทยก็สามารถร่วมมือแก้ไขและป้องกันจนสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นผ่านพ้นและคลี่คลายไปได้ด้วยดี นั่นเป็นเพราะพื้นฐานจิตใจที่ดีงามของคนไทยซึ่งมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันน้ำใจไมตรีอันทรงคุณค่าที่เราทุกคนมีให้แก่กันนี้เปรียบเสมือนพลังงานยิ่งใหญ่ที่ผนึกเข้าด้วยกันเป็นกำลังสำคัญ ให้บ้านเมืองของเรานั้นมั่นคงดลรงอยู่และพัฒนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างยั่งยืนถาวตรตลอดไปขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนไกรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จ พระบ,บรมชนก,กาธิเบศ์มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจงคุ้มครองรักษาทุกท่านให้ปราศจ,จากทุกปราศจ,จากภัยและมีความสุขความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดศกน้านี้และตลอดไป พระบาทสมเด็จพระปรมนทรรามาธิบดีสีสินทรา m a h a w a c h ลงกรณประวัติฉิลก้าวเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพระชราาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช2566แก่ปวงชนชาวไทยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระรชวงจัก,กรีอยู่กึางกลางด้านล่างเป็นตราพระประมาพิไทยวปร,รอและตราพระนามาพิไทยสอทอ เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวามีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีใต้พระบรมฉายาลักษณ์พิมพ์พระปรมาพิไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนางมาพิไทยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่า ราชทานผ่อปีใหม่พศ2566พร้อมทั้งส่งลงพระประมาพิไทยและพระนาม,มาพิไทย